หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คอนเทนต์นี้มีเพื่อนๆขอมานะคะ ทั้งจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ วี ทู นะเพื่อนๆ ย้ายบ้านแล้วนะคะ อีบ้านเก่ามันโดนแบบแฮกเกอร์ไปนอนรออยู่ในบ้านแล้วสำหรับหวานชูก้าก็เลยย้ายมาเป็น วี สอง นะคะ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ฝากด้วยนะไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะอ่ะล่ะค่ะสำหรับใน episode นี้ชีวิตรักของชูข่ายละกันนะคะ เพราะว่าก็น่าจะเป็นหัวข้อที่หลายๆท่านสนอกสนใจ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในวงการมาได้อย่างมั่นคงแล้วล่ะสำหรับชูข่าย แล้วก็ยังคงอยู่ในการดูแลนะคะของใต้ปีกนะคะของอีเจิ้งนั่นเองค่ะ เขาดูแลศิลปินดีนะคะ <laughs> ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ท่านใดที่รอชมผลงานละครของคุณชูข่ายอยู่ก็ที่มีถ่ายสต็อกเอาไว้เสร็จเรียบร้อย เรื่องที่แอดหวานอยากดูมากๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่แสดงคู่กับน้องเถียนซีเหวยนั่นเองนะคะ เป็นบทแบบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นท่านปรมาจารย์เต๋าที่มีความแบบอื้อหือค่ะ เขาเรียกว่าอื้อหือนี่ก็คือมีความถ้าเจอปีศาจก็จะปราบอย่างเดียว มีความดุดัน แต่ถ้าอยู่กับเมียนะคะ <laughs> อยู่กับนางเอกแล้วโอ้โหยอมทุกอย่างเลยนะคะ เป็นที่สุดนะคะ ที่สุดของที่สุดค่ะ อืม น่าดูมากเลยนะคะ เรื่องนี้ เอาละค่ะ เรามาเข้าที่หัวข้อกันนะคะเอ่อตอนนี้เนี่ยชูไข่อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวข่าวซึ่งได้เจอในเอ่ออย่างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีน แพลตฟอร์มข่าวต่างๆนั้น ก็อย่างน้อยก็มีเรื่องราวที่เป็นข่าวลือเนาะ มี มีแฟนมา ห้า คนละกัน ที่เป็นอื้อฉาวที่เป็นเรื่อง เรื่องที่ปรากฏขึ้นมาบนอินเทอร์เน็ตนะคะก็แอดวานก็รวบรวมมาจากทาง หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment แล้วก็ Sohu Entertainment รวมทั้งซือหลิงด้วยนะคะ ภาพลักษณ์ของชูข่ายนั้นดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เขาก็หล่อมากขึ้น แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงแม้ว่าตัวเลขของอายุจะเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าหน้าตาก็ยังคง โอ้โห ยี่สิบ นี่ก็ยังเชื่อนะคะ ยี่สิบ ไม่เกิน ยี่สิบห้า เนี่ยเชื่อแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็บทบาทเขานะคะ ก็รวดๆค่ะ เป็นพระเอกรวดๆมาเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ รูปลักษณ์นะคะ มีความหล่อเหลา แล้วก็มีความเป็นผู้ชายตาหวานเนาะ มีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายแนวอบอุ่นด้วยแหละ แล้วก็บทของเขาอย่างเช่นที่เล่นเป็นฮั่นไทนะคะ ในเรื่อง Autumn in My Heart ในตอนนั้นก็แบบดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เขาได้เริ่มเข้าวงการเนี่ย เขาก็ได้บทดีๆเนาะ ที่ได้เป็นพระรองมาก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นเป็นพระรองมาประมาณสองเรื่องเองมั้ง จากนั้นก็พระเอกรวดๆเลยนะคะ พัฒนาการทางด้านทักษะการแสดงของคุณชูข่ายก็พัฒนามาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเขาแบบเหมือนกับเขาเราอะอยู่กับเขาตั้งแต่ที่เขาเริ่มต้นเข้ามาในวงการบันเทิงเลยเนาะ ก็เห็นเห็นมาเรื่อยๆนะคะ บทที่ต้องเป็นเย็นชาก็เล่นได้ บทที่ต้องแบบออกขำเนี่ยก็เล่นได้ แต่ไม่ค่อยมีให้เขาเล่น แล้วก็มีเคยเล่นแบบ เป็นแบบบทตำรวจเนาะนักเรียนนายร้อยอะไรเงี้ยก็เคยเล่นมาแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนนะคะจากคุณอี้เจิ้งสุดๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นลูกรักละกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเขาเป็นผู้ชายเพื่อนๆค่ะมันก็ต้องมีเรื่องราวที่แบบเออแบบผู้ชายหล่อๆก็ต้องมีแฟนๆใช่ไหมล่ะเอาละค่ะ <laughs> เรามานะคะดูกันว่าคนแรกนะคะที่ปรากฏชื่อคู่กับฉูข่ายว่าน่าจะเป็นแฟนกันนั่นก็คือคุณต้าจินนั่นเองนะคะคุณต้าจินเนี่ยชาวเน็ตจีนบางคนที่เป็นรุ่นหลังๆอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคุณจินเฉินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเพื่อนๆต้าจินเนี่ยเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนอินเทอร์เน็ตค่ะทีนี้ในตอนนั้นก็คือดังมากๆเลยหลายปีผ่านไปแล้วเพื่อนๆคนนี้คนแรกไงแอดวานกำลังพูดถึงผู้หญิงคนแรกที่เป็นข่าวขึ้นมาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะทีนี้สิ่งที่ชาวเน็ตเขาไปจับกันคือไปจับไปเห็นน่ะประมาณว่าเอ้ยเขาน่าจะเป็นแฟนกันหรือเปล่านั่นก็คือนั่นก็คือกางเกงนะคะเสื้อผ้าที่ทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงเขาใส่นะคะแล้วมันก็มีภาพโพสต์ขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตมันเป็นเสื้อผ้าในแบบแบบบางบางรูปก็เหมือนกับว่าเฮ้ยตัวเดียวกันนี่หว่าสลับกันใส่ส่วนบางรูปก็เหมือนกับว่าเอ้ยเป็นเป็นเสื้อผ้าแบบคู่รักว่ะทำไมมันแบบ match กันขนาดนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามต่อมาก็มีข่าวว่าพวกเขานั้นก็เลิกลากันไปนะคะนี่คือแฟนคนแรกเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งการเลิกกันก็ถือว่าเลิกรากันอย่างสันตินั่นเองค่ะแต่ว่านะคะมันมาอื้อฉาวคำว่าอื้อฉาวมันมาตรงนี้ค่ะผ่านระยะเวลาไปนะคะคือฉูข่ายก็ คือมาเรื่อยๆในเส้นทางบันเทิงนี่แหละก็คาดไม่ถึงเลยว่าต้าจิ้นนะคะผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาเปิดเผยข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะก็คือนะคะเอ่อเป็นข่าวไม่ดีของคุณฉูข่ายประมาณว่าฉูข่ายนั้นมีอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงในครอบครัวนะคะซึ่งเอ่อยังไงดีล่ะคือฉูไข่ในตอนนั้นก็คือน่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณอี้เจิ้งก็คอยดูแลอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรมากนักนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะทาง โลกอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็มีความเขาเรียกว่าอะไรมีการพูดคุยถกเถียงกันมากมายนะคะจนคุณฉูข่ายเองก็ออกมาแล้วก็ยอมรับว่าเออถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยด้วยความที่อารมณ์เด็กๆเขาก็บอกว่าเขานั้นมีชีวิตวัยเด็กที่ค่อนข้างเกเรจะเรียกเขาว่าเป็นเด็กแบบไม่ดีเด็กเลวก็ได้แต่ว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ใช้อารมณ์คือมันเป็นช่วงที่ที่แบบทะเลาะกันอารมณ์มันขึ้นนั่นเองค่ะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาคือกำลังทำงานอย่างหนักนะคะเพื่อเป็นคนดีขึ้นให้ได้นั่นเองโอ้โหค่ะการพูดแบบนี้นะคะแอดวานก็คิดว่าน่าจะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะคะอย่างคุณอีเจิ้งนั่นเองก็ทำให้เรื่องราวก็สงบไปก็ไม่มีใครจะมา มาเขาเรียกว่าบ้าจี้ไปกับสิ่งที่ผู้หญิงที่ชื่อว่าตาจินนั้นแบบแบบเออทำให้เกิดข่าวลือขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้มาที่คนที่สองเลยค่ะ ก็คือคุณฉูข่ายนั้นเข้ามาในวงการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เป็นคุณไปลู่ค่ะเพื่อนๆ คือไปลู่นั้นก็อยู่กับคุณอี้เจิ้งเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนคุณฉูข่ายนั่นเอง แล้วก็เริ่มมีงานแสดงแล้วคนก็เริ่มจำหน้าเธอได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ทั้งคู่นี้ก็เรียกได้ว่าแฟนๆน่ะแบบเชียร์กันสุดๆเลย เพราะว่าทั้งคู่นั้นมีซีรีส์ร่วมกันเพื่อนๆจำได้ไหมเจ้าเหยานะคะ แต่ทีนี้พอมีเจ้าเหยาปุ๊บเนี่ยคนที่เขาเคยรู้จักคือเคยรู้รู้สไตล์ของคุณอี้เจิ้งมาก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่าชอบจับให้ดาราในสังกัดเดียวกันเนี่ยมามีเป็นกระแสโดยการที่จับให้คู่กัน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยนะคะมีคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าไปลู่กับฉูข่ายเนี่ยพวกเขาคือคือเป็นแฟนกันรักกันแบบแท้จริงหรือว่าเป็นแค่รักโปรโมทเท่านั้นนะคะแล้วก็เรื่องราวหวานๆของพวกเขาเนี่ยนะคะก็ถูกเปิดเผยขึ้นมาอีกแล้วก็คือชาวเน็ตก็ไปเจอว่าอุ๊ยแต่แล้วมีปฏิสัมพันธ์ที่ดูหวานๆเนาะแต่ทีนี้เนี่ยพวกเขาคือเป็นจุดที่กำลังกราฟขึ้นน่ะในวงการบันเทิงอยู่ในช่วงเวลารุ่งโรจน์ของอาชีพการงานทั้งคู่เลยนะคะก็ทำให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่รวมทั้งแอดวานเองด้วยแอดวานก็ไม่เชื่อในตอนนั้นว่าคือพวกเขาจะเป็นแฟนกันได้เพราะว่าคุณอี้เจิ้งอ่ะมันมาสไตล์อุ๊ยมันคุณอี้เจิ้งเขามาสไตล์นี้ตั้งนานแล้วนะคะก็ตั้งแต่เฉินเสี่ยวมาเนาะตั้งแต่รุ่นรุ่นก่อนหน้านี้เฉินเสี่ยวเจ้าลี่อิงอะไรเงี้ยก็เป็นการโปรโมทขึ้นมาของของทางด้านอี้เจิ้งทั้งนั้นเพื่อนๆค่ะแล้วก็ พอมาเจอแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะจะรู้อีกเพราะว่าผู้หญิงคนถัดๆไปของฉูข่ายเองก็เป็นเด็กในค่ายเช่นเดียวกันเหมือนจะแบบใช้ออร่านะคะใช้ความมีชื่อเสียงของรุ่นพี่มาแบบว่าช่วยดึงกระเตื้องให้คนจำรุ่นน้องได้อะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นว่าคนที่สองก็คือมีข่าวกับคุณไปลู่นั่นเองนะคะแต่ว่าก็ไม่มีการยืนยันแล้วก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าทั้งสองคนนั้นเคยรักกันเคยคบกันจริงหรือไม่ค่ะจากนั้นนะคะในที่สุดนะคะในที่สุดค่ะทางด้านของบริษัทคือทางคุณอี้เจิ้งนะคะตัวแทนของผู้ที่ดูแลฉูข่ายด้วยแล้วก็ดูแลทางด้านของคุณไปลู่ด้วยก็ออกมาแล้วก็บอกว่าพวกเขาอ่ะไม่เคยตกหลุมรักกันค่ะไม่เคยคบกันนะคะก็กระจ่างใสไปค่ะนี่ก็คือข่าวของคนที่สองนะคะต่อมานะคะคนที่สามคือคุณเผิงวี่เหอค่ะซึ่งสำหรับโอ้โหเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างจะสับสนนะคะแทบไม่มีข้อมูลใดๆเกี่ยวกับคุณเผิงวี่เหอเลยบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะหลายคนนั้นก็เลยชาวเน็ตก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่แบบเอ้ยสมมุติหรือว่าอะไรขึ้นมาระหว่างชูข่าวกับเอ่อชูข่ายนะคะกับเผิงวี่เหอคบกันน่าจะคบกันสั้นมากๆเพราะว่าแบบขนาดชาวเน็ตจีนนะพอสอจีนพี่สาวทั้งหลายเนี่ยว่าขุดเก่งๆแล้วนะคะขุดยังไม่เจอ ขุดยังไม่เจอเพราะว่าฝ่ายหญิงอ่ะเขาไม่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆทำให้หาร่องรอยไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยมีชื่อของเผิงอี้เหอค่ะมาเป็นผู้หญิงคนที่สามที่มีข่าวกับฉูข่ายนั่นเองนะคะ มาที่ผู้หญิงคนที่สี่ค่ะนั่นก็คือเจ้าหนานนะคะ เจ้าหนานนะคะก็กับฉูข่ายอยู่ในบริษัทเอเจนซี่เดียวกัน คืออยู่กับคุณอีเจิงเพื่อนๆเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ดังนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มีโอกาสได้พบกันมากนะคะ ทีนี้เนี่ยคืออาจจะเป็นด้วยความรุ่นพี่รุ่นน้องไงก็มีข่าวลือเนาะบนโลกอินเทอร์เน็ตว่าฉูข่ายก็มักจะแบบพูดคุยกับเจ้าหนานบ่อยๆมากๆเลยเพราะเจอกันบ่อยในบริษัทแล้วก็แนะนำเจ้าหนานนะคะ เป็นผู้ชักนำเจ้าหนานให้มาอยู่ในเอเจนซี่เดียวกันกับเขาด้วย แล้วก็ชาวเน็ตเนาะก็ได้เห็นรูปถ่ายของเขาบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียคู่กันนะฉูข่ายกับเจ้าหนานเนี่ยคือถูกโพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียบ่อยๆค่ะ ดังนั้นทุกคนเลยก็บอกว่าอืมอืมยังไงยังไงกันนะคะ คู่กันหรือเปล่ายังไงหรือเปล่า แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนะคะ เจ้าหนานก็ยังคงอยู่กับอีเจิง ฉูข่ายก็ยังคงอยู่กับอีเจิงนะคะ คือไม่มีไม่มีคำยืนยันใดๆกับความสัมพันธ์ของพวกเขาค่ะ ก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้จบลง ไม่ได้มีการประกาศ ไม่ได้มีอะไรแต่อย่างใด คือถ้าให้ถ้าพวกเราเนาะอย่างอ่ะไม่อยากไม่อยากเน้นพวกเราก็ได้แอดวานเนี่ยแอดวานคิดว่าเขาเป็นแค่เหมือนกับเออรุ่นพี่รุ่นน้องในบริษัทมากกว่าเออไม่ไม่มีอะไร <laughs> ต่อมานะคะ คนที่ห้าค่ะ คนนี้ค่ะโอ้โหคนนี้สุดๆนะคะ เจ้าชิง เจ้าชิงก็เป็นนางเอกใหม่เลยนะคะ ที่ฉูข่ายนั้นคือในค่ายอ่ะฉูข่ายดังเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของอีเจิ้งไปเรียบร้อยแล้ว ที่แบบอีเจิ้งผลักดันให้มีโปรเจกต์เยอะแยะเลยนะคะ นี่เจ้าชิงเนี่ยเป็นเด็กใหม่ของทางอีเจิ้งค่ะของทางบริษัทที่ต้องการจะผลักดันนะคะ ก็มีข่าวลืออีกครั้งนะคะ <laughs> มีข่าวลืออีกครั้งแล้วก็มีรูปถ่ายของกันและกันเนาะตอนไปรอรับอะไรแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญข่าวแรงมากเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นเจ้าชิงนี้เป็นรุ่นที่อินเทอร์เน็ตแรงแล้วนะคะที่จีน <laughs> ไปนู่นเลยจับภาพกันประมาณว่าโรงแรมบ้างอะไรบ้างหน้าโรงแรมเออว่าไปยืนรอกันหรือว่าบางทีก็โอ้โหค่ะชาวเน็ตก็โพสต์กันใหญ่เลยโอ้ยใช้เวลาร่วมกันในโรงแรมหรือเปล่าโน่นนี่โน่นนี่นะคะ แล้วก็ชาวเน็ตเองก็เห็นว่ามีรูปที่แบบเออเดินเขาเรียกอะไรนะ วิ่งเข้าไปกอดกันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไปรับกันแล้วก็กอดกันเนาะชาวเน็ตก็ลุกกรี๊ดๆกันเลยนะคะ ประมาณว่าเอ้ยสองคนนี้ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีว่าอะไรนะอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็นี่คงจะเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วมั้งการกระทำรูปภาพต่างๆสำคัญกว่าคำพูดหรือเปล่าอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะแต่ทีนี้ค่ะ <laughs> ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์มันคงจะเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าทางวีเจิ้งเองเนี่ยตอนแรกเขาก็ออกมาประกาศความสัมพันธ์ของเจ้าชิงกับฉูไข่ว่าเออว่าจริงว่ะเขาคบกันนะคะ แต่ว่า แต่ว่าค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่นานนะคะ เขาบอกว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์หลังจากที่วีเจิ้งออกมาพูดเนี่ย พวกเขาก็เลิกกัน แล้วก็เป็นอี้เจิ้งอีกแล้วค่ะ ที่ออกมาบนเหวยป๋อของอี้เจิ้งเอง แล้วก็บอกว่าเอ้ย เจ้าชิงกับฉูข่ายนั้นไม่มี ไม่ได้ดำเนินต่อไปแล้วนะ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่นะคะ ก็เป็นแค่รุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่ในบริษัทเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะก็เป็นนางเอกที่ไม่ได้ร่วมค่ายเดียวกันนั่นก็คือคุณฐานซ่งอินเพื่อนๆค่ะ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังคงมีข่าวอยู่เป็นระยะระยะใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นแหละเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรในกอไผ่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีข่าวอะไรที่น่าตื่นเต้นของคุณเซเว่นฐานซ่งอินหรือเปล่ามันก็เลยมีข่าวลือน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างเช่นท้องอยู่หายไปเพราะว่าจะไปเตรียมคลอดลูกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็โอ้โห มันไม่รู้ไปโพสต์ได้ยังไงเนาะไอ้ไอ้ไอ้โพสต์เรื่องราวแบบนี้นะคะเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะโดนฟ้องสุดๆเลยเพราะว่าคนเขามีชื่อเสียงไงเออเซเว่นเนี่ยนะคะคือฐานซ่งอินเขาก็เป็นดาราดังเป็นนางเอกที่มีภาพลักษณ์ดีมาโดยตลอดแล้วมีแบบอาจจะเป็นพวก hater หรืออะไรเนี่ยปากเสียนะคะขึ้นไปโพสต์เป็นข้อคงข้อความเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดเพื่อนๆเอาจริงนะคะซึ่งมันไม่จริงแต่อย่างใดเพราะว่าคุณเซเว่นนะคะของพวกเราก็ถ่ายทำซีรีส์อยู่ไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะคะตอนนี้ก็เข้ากองใหม่อีกแล้วนะคะก็มีเรื่องใหม่ที่คู่กับคุณหลิวเฉียวอี้ของพวกเราอีกด้วยนะคะเอาล่ะค่ะก็ตอนนี้ก็ถ้าจะสรุปเนาะแอดวานขอสรุปว่าฉูข่ายโสดนะเพื่อนๆเพราะว่าฉูข่ายเนี่ยเป็นดาราที่คุณอี้เจิ้งรักมากอีกหนึ่งคน <laughs> เป็นผู้ที่ทำเงินทำทองให้กับคุณอี้เจิ้งสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะมีแฟนเขาก็คงไม่ห้ามแหละเพราะนี่มันปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็น่าจะเป็นคุณอี้เจิ้งที่จะต้องเป็นผู้ร่วมประกาศด้วยนะคะเหมือนกรณีของคุณอู๋จินเหยียนไงคุณอี้เจิ้งก็ออกมาแสดงความยินดีเลยนะคะมันต้องอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นในตอนนี้ไม่มีการประกาศไม่มีการยืนยันอะไรแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นฉูข่ายโสดค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะแล้วก็คิดเห็นเป็นประการใดก็สามารถที่จะพูดจาคอมเมนต์กันได้นะคะใช้ภาษาสุภาพนะคะคำสุภาพค่ะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ